คุณผู้ชมค่ะถ้าหม้อมันสั่นนะก็ไม่เป็นไรก็คือผีเข้า <laughs> ผีเข้าหม้อผักที่เหลือจากก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนะคะ อุ้ยชิบหาย เฮ้ยหรือเขาใส่ชูรสวะนี่ก็คือขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องสูตรพี่ฟ้า เล่นอีกแล้วค่ะพี่ฟ้าเล่นกูอีกละ เมนูพี่ฟ้านะคะเมนูที่2ของเราในวันนี้ก็คือเมนูปลากระป๋องเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีอะไรบ้างไปซื้อกันร้านเดิมค่ะนะคะเพราะขอซื้อข้าวที่เล็กๆที่ละน้อย <laughs> อ่ะคราวที่แล้วเรามีหอมแดงไปละ ที่เราต้องซื้อเหมือนว่าจดไว้ละ ก่อนอื่นเลยพริกแห้ง แม่ค่ะมีพริกแห้งไหมคะ โอเค ขอพริกแห้งสัก5 บาท
ไม่มีอ่ะ
เอ้า ขายยังไงอะ
ถุงละ25
อ๋อถุงละ25หรอเอางั้นเอาถุง25ถุงหนึ่งก็ได้เผื่อใช้ส้มตำในอนาคตก็ได้ ใบมะกรูดค่ะแม่แบ่งขายไหม สัก5 บาทแม่ขายไง
ถุงละ10 บาท
10 บาท โอเค10 บาท กระชายแม่ขายไงคะ
กระชายขีดละ7 บาทเท่าไหร่คะ
ขีดละ7 บาท เอาสัก2 ขีดก็ได้ ถั่วฝักยาว แม่ขายยังไงคะ
ยาวโลละ80จ้า
เท่าไหร่นะ
โลละ80
โลละ80อยากซื้อสัก20 บาทไม่ได้หรอแม่ เออก็ขายให้หนูหน่อยสิ20เผื่อเมนูหน้าด้วยก็ได้ตะไคร้ค่ะ
ใช่โลละ35
เอาครึ่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวนะพริกแห้ง25เอาครึ่งหนึ่งอ่ะไม่น่าจริงๆไม่น่าใช้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าครึ่งหนึ่งก็ได้
นะ
โอเค ขนมจีนสิจ๊ะ
ขนมจีนนะ17 บาท
มีอันเล็กอันใหญ่หรอ
อันเล็กอันใหญ่ใช่ อันนั้น17 บาท
เอาอันเล็กก็พออันนี้เท่าไหร่นะ17แม่แล้วก็คนอด้วยที่เขาเอาทำขนมจีนเนี่ยเขาใช้คนอแบบไหนอะแม่
ใช้ขนม
ไม่รู้อันนี้คือหนูทำตามพี่ฟ้าใน TikTok เขาใช้คนอคล้ายๆเป็น
มีแต่ขนมต้มจืดอย่างเดียวอ่ะ
คนอหมูเหรอ
ไก่ก็มีหมู
เอาไก่แล้วกัน
มีแต่ขนมหมูอย่างเดียว
ว้ายงั้นไม่เป็นไรค่ะ ก็จะเหลือคนอ กับปลากระป๋องที่เราต้องซื้อที่เซเว่น โอเคเอาเท่านี้ค่ะเท่าไหร่นะ
96
96
ปลาทูวันนี้ใช่ไหม
มีอยู่แล้ว
ขอเจ้าอะไร
<laughs> ฮะ จะใช้ปลากระป๋องไง ตามสูตรพี่ฟ้าแม่ใน TikTok อ่ะ แต่หนูลืมอะไรปะเนี่ยพริกแห้งใบมะกรูดกระชาย ถั่วฝักยาวขนมจีนตะไคร้โอเค
ของเจ้าเราเล่เรา
โอเคขอบคุณค่ะ ตลาดฉัตรสาครที่เดิมค่ะ ขอซื้อ5 บาท10 บาทตามสไตล์ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ครัวเลยละกัน โอเค ก็ไปซื้อปลากระป๋องเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนก็ เป็นยี่ห้อเดิมกับที่พี่ฟ้าใช้ในเทปที่แล้วเลย ก็เดี๋ยวทำตามคลิปพี่ฟ้าอีกแล้วก็อยากจะขอลูกมือหน่อยสักหนึ่งคน
มึงจะทำอะไร กูเหรอ
จ้า <laughs> จ้า
มึงไม่ต้องพูดกับลูกมือหรอกมึงพูดว่า มึงมาช่วยกูทำหน่อย
จ้างมาช่วยกูหน่อย
เออ
<laughs> ไป
เออมาเดี๋ยวกูช่วย
มาแล้ว วิถีเน็ตไอดอลอย่างเรา ก็ต้องทำเมนูเน็ตไอดอล นะคะ เริ่มที่ต้มเครื่องแกง ตามสไตล์พี่ฟ้า
แล้วมึงก็ให้กูไอ้นี่อย่างเดียวใช่ไหม
มึง หั่นถั่วฝักยาวนะคะก็สัดส่วนไม่มีค่ะพี่ฟ้าไม่มีสัดส่วนให้กูเพราะพี่ฟ้าบ่นอย่างเดียว ฉันกูก็ทำไปด้วยบ่นไปด้วยตามพี่ฟ้า นะคะ
ช่วยใช้สองอันใช่ไหม
เอาสองอันพอ นะเพราะว่าเป็นเด็กอ้วนกินผักไม่เยอะหรอก นะคะ โอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงแล้วก็จะใส่เครื่องเทศที่เรามีก็คือ พริกแห้งกระเทียมหอมแดงกระชายตะไคร้และใบมะกรูดนะ เดี๋ยวรอมันร้อนแป๊บหนึ่ง หม้อเล็กนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะถ้าหม้อมันสั่นนะก็ไม่เป็นไรก็คือผีเข้า <laughs> ผีเข้าหม้ออันนี้คือกินสักคนสองคนก็พอเพราะอะไรเพราะถ้าทำเยอะอีพวกนั้นก็จะมาแย่งกินนะคะฉันก็ทำนิดเดียวดีกว่าให้มันบอกว่าอ้าวหมดแล้วเหรอพี่
ถ้าทำเยอะมันจะไม่อร่อยใช่ไหม
<laughs> ด้วย ก็ดัดจริตนิดนึงนะคะก็คือออฟฟิศนี้เขาเลี้ยงดีนะคะกินน้ำแร่ ถ้าไงน้ำแร่เข้าได้นะคะเพราะเอาโลโก้ขวดนี้ออกแล้ว <laughs> โอเคพอร้อนแล้วก็
ร้อนเหรอ
ร้อนแล้วเนี่ย
<laughs> ร้อนเหรอ
ร้อนแล้ว มึงลองเอานิ้วจุ่มลงดูดิจุ่ม
คนนี้มึงได้ไหม
<laughs> มึงลองเอานิ้วจุ่มลงดูดิมึงลองดิ ส่วนผักนะคะเราก็จะมีถั่วฝักยาวเหมือนพี่ฟ้าแต่ว่า เรามีนี่จ้า
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นกินเหลือ
ผักที่เหลือจากก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนะคะมีถั่วงอก มีมะระจ้ะแล้วก็มีโหระพา นิดนึง ส่วนอันนี้ก็แอบไว้ในนี้เหมือนกันก็เอาออกก่อนอาย <laughs> แต่จริงกินได้อยู่แล้วมึงเพราะว่าเอามาจากร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมมันก็คือทำให้เราพร้อมทานแล้ว
แล้วก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ของมึงเหรอป้าของเพื่อน
ของเพื่อนอีกที เสียดายเพื่อนกินแล้วก็คืออย่าทิ้งมันเลยมึงเสียดาย
เกลี้ยงเลย พอมาหรือเอาอีก
เอานี่หมดนี้ก็โอเคละให้มันดูสวยงามมึงให้เขาดูว่าเราแบบ healthy หน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมวันนี้ใส่ชุดแบบ เป็นว่าฟรีสไตล์นะเพราะว่าที่ออฟฟิศเนี่ยทุกวันพุธนะคะก็จะสามารถใส่ชุดอะไรก็ได้แบบนี้ขอแค่เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยอยู่นี่ร้อนของจริงละร้อนของจริงละ เอ๊ะมึงอันนี้เขาต้องหั่นไหม
ต้อง
<laughs> ไม่ต้องหรอ เพราะว่ายังไงเราจะเอาไปปั่นอีกทีตามสไตล์พี่ฟ้านะคะเอาใส่ไปเลย แต่ ทริคของพี่ฟ้าที่เขาไม่ได้พูดในคลิปแต่ว่ากูเห็นก็คือ ใส่เกลือนิดนึง
ไม่
ก็ไม่นิดเนาะ
ดูดีๆนั่นเกลือหรือชูรสนะ
อุ้ยชิบหาย เฮ้ยหรือเขาใส่ชูรสวะ
ชูรสหรือเปล่า
ใส่เกลือกูเห็นก็ใส่เกลือ
ไม่แต่กูเห็นมันยี่ห้อเขาอยู่
ยี่ห้อนั้นก็คือ
ฮะ
ยี่ห้อ
พูดไม่ได้หรอก
เข้าได้นะคะสปอนเซอร์
พูดไม่ได้เราสปอนเข้านะ
พอสปอนเข้าแต่จริงๆมันก็ต้องอ๋อแต่ว่าเขาเอาความนัวด้วยปลาร้าไง แต่ในคลิปพี่ฟ้าเขาใช้ปลาร้ายี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าเราก็คือใช้ปลาร้าที่ยี่ห้อนี้แล้วกันยี่ห้อที่มีแต่เกิดว่าปลาร้ายี่ห้อไหนอยากเข้าก็เข้าได้นะคะทีเนี้ยปริมาณหม้อของเขาอ่ะเหมือนว่าจะใหญ่กว่าเรา แล้วเขาใช้3ช้อนแต่เราหม้อเล็กกว่าเราจะใช้กี่ช้อน5ไม่ใช่ ใส่2ก็พอ ไฟมันติดๆดับๆเพราะว่ามันเป็นแบบระบบตัดไฟนะคะทุกคนแล้วมันก็มาใหม่
หิวจังเลยพี่แคท
อย่าแย่งกูสิกูทำ2คนแดกได้2คน
กินด้วยได้ไหม
ให้ชิมน่ะได้
ขอชิมทั้งเข่ง
<laughs> ชิมทั้งเข่งละหนึ่ง
กินทั้งเข่งว่ะ
นั่นช้อนเหรอผมว่า
ช้อน
ผมว่าถ้าใช้ช้อนตักน่าจะประมาณ5อย่างที่บอกเลย
ที่บ้านกูเรียกตะบวย
<laughs> ไม่เขาก็ใช้ตะบวยนี่แหละมึงอุ้ยกลิ่นขอเปิดที่ดูดควันนิดนึงนะคะเพราะกลิ่นค่อนข้างแรง
ใส่ยังใส่ยัง
นะคะ แล้วในสูตรอ่ะก็คือเขาใส่แค่นี้นะแล้วเขาชิมแล้วเขาบอกว่าไม่อร่อยนี่ก็เลยใส่คนอ เราก็มีคนอพอดี อ่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ
สูตร
ฮะ
มันเรียกสูตร
ก็ตามใจเขาอ่ะ เป็นสไตล์ ซึ่งเราก็ เอาสไตล์เขามาเลียนแบบอีกทีโอ้ย
อุ้ยนะ
หน้าตา
ไม่น่ากินหรอเปล่าน่ากู
หน้าตาเนี่ยน่ากลัว นะโอ้ยเครื่องเทศเราค่อนข้างแน่นนะแก มันต้องเป็นแบบว่า จุกๆแน่เลยอ่ะ
เขาแอบใส่น้ำปลาน้ำตาลรสดีเปล่าวะ
มันไม่น่าใส่ไม่น่าใส่หรอกมันใส่อยู่แค่นี้แหละเครื่องแกงอ่ะ เพราะว่ามันจะไปอร่อยที่อะไรมึงน้ำปลาร้าแล้วก็ แล้วก็นี่ไง ปลากระป๋องซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญนะ
ทำไมครัวมันเกะกะจังวะ
อะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ตัว
โอ๊ย
โอ้ยมึงว่ากูมึงดูตัวมึง
โอ้โห เกิน
เกะกะโอ้เรา
อ๋อนี่อ๋อคือเราเป็นแบบว่าเป็นปลากระป๋องไงก็เลยคืออัดกันมาอยู่เหมือนปลากระป๋องนี้หรอ
อ๋อ
<laughs> นี่นะคะ
มึงมาละลายไปยังกูหา
ยี่ห้อเดิม ของพี่ฟ้าที่พี่ฟ้ากินอยู่ตลอด
ขอบจัง
หอมเนอะ
กินด้วยได้ไหม
โอ้ย อีพวก
เกะกะว่ะ
<laughs> โอ๊ย
มันละลายไปยังวะ
ไหนขนอกูหายไปไหนแล้วเนี่ย
กูก็หาไม่เจอแล้วเหมือนกัน <laughs> กูเลยถามว่ามันละลายยังวะ
ไหนไหนเขาดูหน่อย เอาทั้งหมดนี้นะคะตักเอาแต่
เนื้อ
วัตถุดิบที่มันเป็นแบบเป็นชิ้นอะเอาไป
เฮ้ยมันหอมอ่ะ
ปั่น หอมมาก
เออมันหอมว่ะ
อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของแคทนะทุกทีแบบ ถ้ากินขนมจีนอะไรเงี้ยก็เป็นน้ำยากะทิที่ซื้อเองหรือว่าอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่มันจะเสร็จมันปั่นได้ยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่เพราะว่าอะไรเพราะหนูอ่ะไม่ได้หั่นกระเทียมกับหอมแดงก็คือหอมแดงหนูอันเท่านี้ <laughs> ก็เลยสุกยากนิดนึงอุ้ยหอมมากเลยว่ะเป็นเมนูพี่ฟ้าที่
อ่ะ
รสอ่ะ
ทำไมมึงไม่แชร์นี่คนวะ
มึงพากูใช้นี่คนไง <laughs>
การชิมช้อนนะแล้วก็อมเข้าไปแล้วก็ตัก
มึงอร่อย อร่อยจริงนะ
เออนี่แค่แบบยังไม่ทันได้แบบใส่ ปลากระป๋องเลยนะ
กูหั่นถั่วเพิ่ม
เอ้ยเห็นไหมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นแล้วนะคะ ขออนุญาตดับไฟ
ไม่ต้องปิด ต้องปิดเหรอเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเอามาใส่นี่อีก
ถ้าคุณไม่ใช่ถ้าคุณไม่ชอบดับไฟ <laughs> เอาล่ะ นะคะ สูตรพี่ฟ้าเขาก็ ต้มเสร็จแล้วเขาก็เอามาปั่นนะคะท่านผู้ชม อ่ะไฟเราก็อยู่ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย
เหี้ยตกใจ
<laughs> ลองไฟ
สัตว์
มันปั่นของร้อนได้ปะเนี่ย
กูตกใจ
เดี๋ยวขออนุญาตตักพักไว้ก่อนนะคะ อุ้ยที่กูหล่น
หล่น
<laughs> โอ้ย กูผู้มีปัญหากับการเปิดทุกอย่างในชีวิต
อยู่บ้านกูเห็นมึงยกน้ำเป็นแพ็คขึ้นตึกเหี้ย
อ๋อ กูใช้เครื่องหุ่นยนต์ยกค่ะ บ้านเป็นแบบว่าโรบอท
อ๋อดูก่อน
หมดแล้วเหรอคะ
ได้สามตัววะเนี่ย
มึงว่ามันได้กี่ตัว
โอเค มึงไม่น่าเชื่อว่ากูจะทำได้จริงอ่ะ แล้วมันอร่อยด้วยอ่ะ
เจ็บเลย
จริงนะ แค่ชิมน้ำก็รู้แล้วอ่ะ
ไม่น้ำไม่อร่อย
ฮะ
จริงพูดจริง
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยค่ะ รอมันเย็นนิดนึง
จริงมันเอาเข้าได้แล้วแหละ
กินได้นะถ้าไม่ใส่น้ำร้อนอ่ะ
เออมันเข้ามาได้แล้ว
เทได้เลย
เดี๋ยวไปเลย
โอเค โปรดิวเซอร์กูบอกว่าใส่ไปเลยได้เลยโอเค ตามนั้น เปิดให้ผู้ชมได้เห็นก่อน นี่นะคะอุ้ยสีสัน น่ารับทานแล้วเราก็
เปิดได้ไหมก่อน
จะเอาที่เราปั่นนะคะกลับไปต้มในน้ำเดิม อุ้ยคุณผู้ชมเครื่องแน่นมาก ขอหน่อยขอหน่อยเสียดาย
โห
อุ้ยเครื่องแน่นมาก ลุงนี้น่าใส่น้ำเยอะกว่านี้นิดนึง โอเค
ใส่
เรามีเพื่อนเราใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นะคะให้มันล้าง นะคะ
อุ้ยมัน
อุ้ ย
ข้นมากเลยอ่ะ
อ๋อแต่ในคลิปพี่ฟ้าเขาใส่ลูกชิ้นแต่ว่าเราไม่มีเพราะเรา save cost <laughs> เราก็กินแค่นี้กับผักกับขนมจีน
รอมันเดือดปุ๊บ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 ก่อน
แค่นี้ นะคะนี่รอมันเดือดแล้วก็คือกินได้เลยนะ
โหมือแบบข้นมากเลยอ่ะมึงมันยังไม่เดือดเลย
มึงลองชิมหน่อย เอาจริงเหรอ
แต่มันกินได้ทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วนี่
ใช่ แต่ดา นี่ก็คือขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องสูตรพี่ฟ้า คุณผู้ชมฮะ อยากให้กล้องอ่ะมันดูดกลิ่นได้อ่ะแม่งโคตรหอมอ่ะ เอาไปสกัดเป็นยาดมดีไหม <laughs> บอกเลยว่าน้ำยาเราแบบมันข้นมากท่านผู้ชมแล้วก็ผักอย่างที่บอกที่ไปซื้อเพิ่มแค่นี้แล้วก็อันเนี้ยคือมันเหลือจากเมื่อวานนะแล้วก็ขนมจีนที่ซื้อเพิ่มมาอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง กินเลยแล้วกันเป็นมื้อเย็นนะคะ ของวันพุธ ที่ดิฉัน ใกล้จะเลิกงานเหมือนเดิม ฉันชอบน้ำแบบนองๆไม่เห็นขนมจีนละ
อีแคตเต้ ขอบ้างดิ
ได้ดีได้ดีได้ดีอ่ะสักหน่อย จัดไป
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ดิฉันชอบ นี่ค่ะ ขอนี้แบบจุกๆแล้วก็ให้อีพวกหลังกล้องเนี่ยมันหั่นใหม่นะคะ พวกหน้านะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มะละซึ่งไม่รู้ว่าเข้ากันไหมแต่ดิฉันก็ใส่แล้ว นะคะเสียดาย นี่ค่ะ โอ้ยปลื้มปริ่มปิติยินดี ที่กูทำเป็นต้องขอบคุณพี่ฟ้านะคะ พี่ฟ้าชื่อชาแนลอะไรไม่รู้ ที่บอกสูตรที่แบบทำง่ายมากๆ เอานะคะที่ฉันเริ่มนะคะ ดีมาก ให้ฉันไม่ทำเผื่อแบบ เพื่อที่ทำงานคือดิฉันจะใส่พริกเยอะกว่านี้นิดหนึ่ง
นี่งบเท่าไหร่เนี่ย
นี่งบไม่เกิน100
จริงปะเนี่ย
สาบานไม่เกิน100แล้ววัตถุดิบที่ซื้อมาจากตลาดอะสามารถทำเมนูอื่นๆได้อีกนะคะ
มึงคือตอนนี้กินทั้งออฟฟิศแล้วนะ
กินได้ทางออฟฟิศเลยงบไม่ถึง100ไปนะ อร่อย แต่โดยทั่วไปอ่ะ คนกินขนมจีนจะคลุกๆนะแต่ฉันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านก็คือกินแยก แต่ละลองไปทำกันได้นะเพื่อนๆหรือบางบ้านอาจจะใส่แบบเป็นปลาทูหรือว่าปลานู่นนี่นั่นแต่วันนี้คือทำอะไรแบบง่ายๆตามสไตล์สาวออฟฟิศ
แต่มันคิดว่าอร่อยทุกเทปอะ
เผ็ดวะ
อร่อยมาก ตักอีก
นี่ขนาดไม่มีลูกชิ้นไม่มีอะไรอย่างงี้นะถ้าเกิดใส่ลูกชิ้นใส่ เนื้ออะไรอย่างงี้เพิ่มเข้าไปมันจะอร่อย
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหรือว่าตีนไก่ โอ้ my god อีกสักคำก่อนปิดรายการนะคะท่านผู้ชม หลังกล้องกินหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ดราม่านะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีเมนูตามกระแส อันไหนนะคะจะมาทำให้ดูอีกก็กดติดตามไว้แล้วกันแล้วก็อยากดูเมนูไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะคะงั้นวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายอีกสักหนึ่ง แซ่บ
ชอบทำอะไรตลกหนัง
เป็นตลกเป็นตลกแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ประดิษฐ์ เจ๊
เอาว่าอยู่
เอาเหรอ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
มันเผ็ดร้อนๆอ่ะเผ็ดอะไรวะกระชายเหรอ
ไม่ เผ็ดพริกนี่แหละพริกอุ้ยทั้งพริกทั้งอะไรวะ หอมแดงอะไรอีกอะตะไคร้ กระเทียม
กระชาย
มองหน้าทำไมมึงไม่ปิดกล้องไง
ปิดเลย
ไปมึงยังรีบอยู่มึงก็ไป